โดยเฉพาะวันนี้หนึ่งมกราคม สมควรที่จะมา ประกอบคุณงามความดี ให้เป็นจุดเริ่มต้นของ ปีเถลิงศกศักราชใหม่ พวกเราปรารถนาอะไร ปรารถนาความสุข หลวงพ่อแนะนำ ผู้ที่พวกเรามุ่งมั่น เคารพนับถือ มาเพื่อรับพร หลวงพ่อก็ได้ เป็นพระลูกพระหลาน ก็ไม่สามารถที่จะดลบันดาลอะไรให้ใครได้ตาม สิ่งที่พวกเราปรารถนา ก็ได้แต่อ้างถึง คุณพระศรีรัตนตรัย มีคุณพระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะตลอด ถึงสังฆรัตนันติอ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ขอจงช่วยดลบันดาล กระตุ้นเตือนสติปัญญา ให้จิตใจของพวกเรา ให้เกิดความสำนึกว่าเจ้าของเป็นมนุษย์ มนุษยธรรมจะได้เกิดเกิดมนุษยธรรมธรรมของมนุษย์เบื้องต้นก็คือหิริธรรมโอตตัปปธรรม จะมีขันติธรรมโสรจธรรม จะมีเหตุแห่งการกระตุ้นเตือนให้เจ้าของเกิดสัมมาปฏิบัติ ธรรมานุธรรมปฏิปติ เราปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมตามขั้นตอนต่างๆนั้น ผลแห่งการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม ย่อมนำความสุข เริ่มตั้งแต่ศีลธรรมก็เกิดความอบอุ่นว่าเจ้าของมี ความสมบูรณ์ในความเป็นมนุษย์ สมาธิธรรมก็เกิดความ แน่นหนามั่นคง จิตใจไม่โยกเยกคลอนแคลน ปัญญาธรรมก็คือความรู้รอบขอบคิดในยธรรมทั้งหลาย นั่นล่ะทั้งศีลธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรม หนุนเนื่องจิตใจให้เกิดความเฉลียวฉลาด จิตใจซึ่งมีความเฉลียวฉลาดย่อมรู้ เหตุแห่งสุขเหตุแห่งทุกข์ย่อมชำระชะล้างมลทินออกจากจิตจากใจ นั่นล่ะจิตใจจะก้าวขึ้นสู่ความเป็นว่าวิมุตติธรรม พวกวันนี้มันเกลือกกลั้วพัวพันอยู่กับสมมุติ จิตใจของเราอยู่กับสมมุติสมมุตินี้ไม่พ้นที่จะเป็นความวกวนกลับไปกลับมา ไม่มีความอุดมสมบูรณ์ของคำว่าสมมุติ วิมุตตินั้นต่างหากอยู่ฝั่งโน้น พวกเราเนี่ยเกลือกกลั้วพัวพันอยู่กับฝั่งสมมุติ สมมติว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ผลสุดท้ายก็ วกวน เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในโลกสมมุติ ขึ้นสูงลงต่ำขึ้นเขาลงห้วยแล้วแล้วเล่าไม่หา หาข้อสิ้นสุดยุติไม่เจอ พระองค์ท่าน พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ผู้ตรัสรู้ธรรม น้อมนำมาธรรมะที่พระองค์ท่านตรัสรู้นั้นมาประทานเป็นพระโอวาทให้พวกเราได้ ดื่มด่ำเอากลายเป็น ธรรมรส นั่นแหละจะก้าวเดินขึ้นสู่ความเป็น ถึงผู้มีความถึงพร้อมคือวิมุตติหลุดพ้นพ้นไปจากสิ่งที่มันข้องคาคืออาสวะ กามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะที่ชื่อท่านบอก กามคุณกามโทษทั้งหลายเรารู้เท่าทัน อยากจะเป็นนั่นอยากจะเป็นนี่ไม่อยากจะเป็นนั้นไม่อยากจะเป็นนี้นั่นคือความทะเยอทะยานอยาก สิ่งเหล่านี้เป็นสมุทัยเป็นเครื่องของ นั่นแหละปัญญาวิมุตตินั้นจะยกจิตยกใจความเป็นสิริความเป็นมงคลความเป็นพรความเป็นของประเสริฐ น่าจะเป็นของเลิศเลอที่เป็นทิพยสมบัติ ยิ่งกว่าทิพยสมบัติของโลกทิพย์อันนี้เป็น อมฤตอมตะธรรมอันออกมาจาก พระทัยที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง น้อมนำมาประทานแก่สาวกสาวกาผู้สดับรับฟังอย่างพวกเรา พวกเราจะปรารถนาเอาอันใดเล่า สีเลนะสุคติงยันติขอให้มีศีลเถอะ สุคติโลกสวรรค์ได้เพราะอำนาจแห่งศีล สีเลนะโภคสัมปทา ต้องการโภคสมบัติโภคสมบัติทั้งหลาย ก็จะได้มาเพราะอำนาจของความมีศีล สีเลนะนิพุติงยันติ แม้แต่พระนิพพานสมบัติอันเป็นนิพพานอันเป็นสมบัติอันเป็นยิ่งกว่ามหาสมบัติทั้งหลายทั้งปวง ก็คือนิพพานสมบัติ พ้นไปจากสมมติบัญญัติ โดยประการทั้งปวงนั้นก็ได้มาจากอำนาจของศีลเป็นเบื้องต้น นั้นนักปราชญ์ท่านได้กล่าวได้เต็มปากเต็มคำว่า ศีลเป็นของวิเศษศักดิ์สิทธิ์ตัสมาสีลังวิโสทะเย นั่นล่ะเป็นพรอันประเสริฐที่พวกเราท่านทั้งหลายพึงได้พึงมีพึงเห็น ขอได้ น้อมนำเอามาซึ่งความเป็นสิริเป็นมงคลเบื้องต้นในวันนี้ จากนั้นมาเสริมเติมแต่ง ด้วยความภาคเพียรอุตสาหะวิริยะภาคเพียรเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทนเกิดเป็นคนคนหมั่นขยันเอ่ย พวกเราก็ได้ยินมาตั้งแต่ชั้นประถมเมื่อครั้งอยู่โรงเรียนป หนึ่งนุ่น ท่าน หมายว่าให้พวกเรามีวิริยะอุตสาหะภาคเพียร เพียรในสิ่งที่ควรเพียร คือเพียรหมั่นขยันหมั่นเพียรหาทรัพย์สมบัติ โภคยสมบัติพอมีเข้ามาแล้วก็กลายเป็นความแน่นหนามั่นคงจะมีเวลาเวลามาคิดอ่านไตร่ตรองใคร่ครวญในขบวนการคำว่าธรรมสมบัติอันเป็นความเป็นเลิศอย่างเช่นที่พวกเราท่านทั้งหลายมาเริ่มแล้ววันนี้มาเริ่มแล้วมาเริ่มต้นชีวิตอันเป็นของใหม่เริ่มตั้งแต่วันเริ่มแรกของเถลิงศกขอให้พวกท่านเราท่านทั้งหลายจงประสบ ความสุขความเจริญตามความปรารถนาอันเป็นไปด้วยอรรถด้วยธรรมจะปรารถนาเอาสิ่งใดอย่างที่ว่ามานั้น ทรัพย์สลิงคารแก้วแหวนเงินทองตลอดถึง ธรรมสมบัติ ก็ขอให้ได้สมบความมุ่งมา่ปรารถนาโดยเร็วพลันด้วยเทอญ